สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนมาดูรางวัลส่วนบุคคลนะครับ รางวัลบุคคลของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียในปีนี้นะครับ ที่เวียดนามล่าสุด คืออย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตัวแทนจากประเทศไทยเราเนี่ย อย่าง Diamond Food f i c e s Air Force นะครับก็แพ้กับทีมชาติเวียดนามนะครับ Sport Sport Center นะครับไปอย่างน่าเสียดายมากๆ สองต่อสาม เซต คือนำไปก่อนนะครับใน สอง เซตแรกแต่ว่าปิดไม่ได้ครับ ปิดไม่ลงโดนทางเวียดนามรึงตึงรวบเลยนะครับ สาม เซตรวด ไม่เป็นไรนะครับ ก็ทำให้ Diamond Food เนี่ยได้รองแชมป์ไปครองนะครับในปีนี้ได้เหรียญเงินนะครับ ส่วนทางเวียดนามก็ได้เหรียญทองนะครับคว้าแชมป์ไปครองในปีนี้ก็ได้ตั๋วไปแข่งวอลเลย์บอลศึกสโมสรหญิงชิงแชมป์โลกนะครับที่จีนในปีหน้าครับเป็นกำลังใจให้ด้วย แต่สำหรับ Diamond Food ก็ไม่เป็นไรนะครับเต็มที่ที่สุดแล้วครับเป็นกำลังใจให้ Diamond Food กันต่อไปครับอ่าสำหรับรางวัลบุคคลนะครับในปีนี้ก็ถือว่าแต่ละคนที่ได้เนี่ยคือเหมาะสมกันมากๆ ไม่ค้านสายตาแฟนๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับตำแหน่งแรกก็คือตัวเซตยอดเยี่ยมเซตเตอร์ยอดเยี่ยมนะครับก็ได้แก่นุศราต้อมคำเจเจนะครับจาก Diamond Food ประเทศไทยเราครับโอ้โห ถือว่าไม่ค้านสายตาเลยนะครับสำหรับเจเจยังเก๋าเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับเจเจนุศราต้อมคำต่อไปก็จะเป็น Best Outside Hitter หรือว่าหัวเสายอดเยี่ยมนะครับ ก็จะมี สอง คน คนแรกก็จะคือสศิภาพรจันทวิสูตรครับจาก Diamond Food ประเทศไทยเรา และก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นทันที่ทันทุยครับหัวเสากัปตันทีมชาติเวียดนามครับ นี่เลยจาก Sport Center ครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมมาก ต่อไปก็จะเป็น Best Middle Blocker หรือว่าบอลเร็วยอดเยี่ยมนะครับ ก็จะมีด้วยกัน สอง คน คนแรกก็จะเป็นทางแก้วกัลยากมลธารานะครับ จาก Diamond Food f a c e s Air Force ครับ จากประเทศไทยเรา แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางหวังหลู่เจียครับ จากเหล่าหนิงตงหัวครับ จากประเทศจีน ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็น Best Opposite Spiker นะครับ หรือว่า บีหลังยอดเยี่ยมก็มีคนนี้ครับ ก็ได้แก่คนนี้เลยครับฟลาวิโอครับ จากอ่าไต้หวันครับ King Well โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับคนนี้ เป็นบีหลังนะครับจากบราซิล เป็นคนที่ถนัดซ้ายตบหนักมากเลยนะครับ จากที่ดูมาเนาะ แล้วก็ตำแหน่งต่อไปก็จะเป็น Best Libero นะครับ ก็คือ Libero ยอดเยี่ยม ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ก็ได้แก่คนนี้เลยครับ งูเย็นคังดังครับ จาก Sport Center เวียดนามครับ โห Libero คนนี้เหนียวมากเลยนะครับ จากที่ดูมาในรอบชิงชนะเลิศที่เจอกับ Diamond Food ล่าสุด อ่ะ ส่วนสำหรับก็คือรางวัล เอ็ม วี พี นะครับ หรือว่าผู้เล่นทรงคุณค่าสำหรับปีนี้ก็ได้แก่คนนี้นะครับ ทันที่ทันทุยนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามจาก Sport Center ครับ โอ้โห เป็นถือว่าเป็นเดอะแบกของเวียดนามเลยนะครับ เล่นดีจริงครับ ต้องให้เธอเลยนะครับ อ่ะ ก็ต้องยอมนะครับ ตามนี้เลย ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับรางวัลส่วนบุคคลในศึกสโมสรหญิง ชิงแชมป์เอเชียในปีนี้ครับที่เวียดนาม อ่าต่อไปเรามาดูสรุปอันดับนะครับในการแข่งขันในปีนี้กันเลยดีกว่า จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับเหรียญทองนะครับแชมป์ก็ตกเป็นของทีม Sport Center เวียดนามครับ อันดับสองเป็น Diamond Food f i c e s Air Force จากประเทศไทยเรา สาม เป็นเหลียวหนิงตงหัวนะครับจากประเทศจีน สี่ ก็คือ King Well จากไทเปนะครับหรือว่าไต้หวัน ห้า ฮิซามิสึสปริงจากญี่ปุ่นครับ หก เป็นอัลไทวีซีจากคาซัคสถาน เจ็ด เป็นไพกันนะครับจากอิหร่าน แปด เป็นทีมจากมองโกเลียนะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายอันดับเก้าเนี่ยเป็นทีมจากฮ่องกงครับ จะเป็นตามนี้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ